อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางปูธุดงค์ริมโขงเนาะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาฟันมาตั้งแต่ต่องวดเนาะก็คือสามเก้าสองครับเนาะเลขออกสามหกพี่น้องออกกลางสามหกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปูริมโขงครับเนาะเอาวันนี้เพิ่งติดต่อได้พี่น้องเนาะแต่บินตามให้ตั้งแต่ต่องวดแต่ว่าปูว่าเอ่อขึ้นสัญญาณบ่มีอยู่ในถ้ำในภูในผาพี่น้องเนาะอยู่อ่าติดอ่าเขตฝั่งลาวเนาะอ่าแต่ว่าจะเป็นจังไดวันนี้พ่อมีโอกาสอยู่พี่น้องเด้อได้มาแล้วได้ยินข่าวว่าได้มาแล้วเม็ดเดียวคือกันเนาะงวดฟังหันกะลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ยินข่าวว่าได้อยู่ละสามหกสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นจังไดงวดนี้รอติดตามไปพร้อมกันครับอ่ากราบนมัสการครับ
อ้าวเจริญพรโยม
อ้าวครับผมอ่าเป็นจังไดปูสบายดีบ่ครับ
สบายดีอยู่ฝนตกก็ตกว่าแห้งปานใด
<laughs> โอ้ฟังพุ่นกระไรที่ปู
อืม
อืมก็ใครก็
เจ้าอัดเราบ่เนี่ยอัดเราบ่
กำลังอัดครับอัดครับ
อ๋อ
อ่าเอางวดที่ผ่านมาสามเก้าสองเนาะปูเนาะ
เออ
อ่าสามเก้าสองครับแต่ว่าเลขออกสามหก
อืม
อ่าตีลังกาเอาพี่น้องอ่าเนาะ
ต้องต้องวัดเรื่อง
อ่าชุดต่องวดเลยให้สามอ่าสามเก้าสองมาอ่าผีทางสามแพงบอกบอกปู
เออ
อืมโอ้งวดนี้เป็นไรปูที่ติดต่อยากปูไปทางไหนมา
โอ้ยมันบ่ค่อยมีคลื่นมันฝนตกมันเลยคือบ่ค่อย
โอ้อากาศบ่อะไรเต้
เออ
อืม
อันกับเมื่อคืนสมัครเน็ตเติมเงินเขาสามร้อยเดี๋ยวนี้มันกินเหลืออยู่สองร้อยกว่าบาท
เออขึ้นบ่ดีปู
หาปูก็เจ้าปูได้ฮะ
ขึ้นบ่ดีเต้
คลื่นบ่ดี
อ่าโอ้อ่า
ที่เอาเอาเอาตัวต้องวันนี้บ่
ครับผมปูฝันไปปูภูมิผลมาบอกไปงวดนี้ปู
ก็ได้อยู่
อืมเอาลูกศิษย์ถือน้ำมาปูหันลูกศิษย์ลูกหาถือบ่สามเลยครับหัวบ่สามหกสามเก้าบ่
ชื่อคือถือช่างไก่บุละ
โอ้
นี่มันช่างไก่เขาก็เปลี่ยนใจทั้งเทียเนาะ
อ่า
เมื่อสุดท้าย
อ๋อ
ให้เพิ่นสี่หกปุ่นมันออกสามหก
อ่าโอ้บนสุดท้ายฟันสี่หก
อ๋อ
อ่ามันออกสามหก
อืม
อ่าชุดตอนงวดให้สามเก้าพี่น้องว่ามันดัง
วันนี้ก็กลับไปกลับมาเอาเด้อ
ฮะ
วันนี้ก็บอกให้เพิ่นกลับเอา
โอ้มัน
เอาหางเดียวเลย
ได้มาจากไหนปูได้มาแบบไหน
ก็ คันตีเอาในตัวเฮานี่มันจะแม่นอยู่เด้ตีเอา
เอาปูเราความฝันก่อน
เอาความฝันติ
ครับผมให้เอฟ
ปูน
ซี
ปูนปูนซีเมนต์เฮาเนี่ย
อ่ะ
มันติดเต็มแขนศอกข่อย
โอ้
ข่อยเลยเอาน้ำล้างล้างปูน
อ่ะ
อยู่อยู่หม่องขอพับแขนศอกนี่ล่ะ
โอ้อ่า เอาติดศอกเตะปูนติดศอก
เออ
อ่ะ
คันเกิดในตัวเฮานี่มันมันสิแม่นแม่นบ่ล่ะ
โอ้
กายทวารมโนทวารนี่
ที่
จักขุทวาร
ครับ
กายทวารมโนทวารจักขุก็ถ้ามันเกิดจากตาเฮานี่ก็สิแม่น
อ่า
อืม จักขุทวารกายทวารนี่เกิดเยื่อนกายเฮา คืออย่างนั้นงวดออกหกสามสามหกคนเหลือมันนั่น มันอันทรายเต็มหูแม่นบ่
เออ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 เตี้ยปูให้ฟัง
ทรายเต็มหูไว้ข้อยก็เลยตี มันก็เป๊ะเลยเลยล่ะ
อ่ะ
หกสามหกสี่วันน่ะ
โอ
มันก็ออกหก้สาม
โอ้ครับผม
วันนี้ปูนปูนมันติดที่แขนที่หม่องศอกคอพับนี่ข้อยก็เลยตีสามตัว
อืม โอ้ได้สามตัวเลย
เออ ตีก็ ศอกสาม
โอ้ศอก
เออปูนแปด
ปูนแปด
แล้วก็เอาเออเอาน้ำน้ำล้างออกน้ำกับหนึ่งก็เลยตีสามแปดหนึ่ง
โอ้
ข่อยบ่ทันบอกไผเด้นี่เจ๊ไม่ไม่ข่อยว่าสิบ่บ่บอกมาเจ้าคุณเนี่ย
โอ้ยปูกันอะไร
เดี๋ยวเขาสิไปเปลี่ยนลูกบอล
<laughs> แต่พ่อติดโทษมาอยากรับเลยแม่ปูกันอะไร อ่า
อัน ที่ว่าว่างนึงไปทำบุญน้ำเพิ่นก็บอกแม่ครัวอยู่ดอก
อ่า
อืมแม่ครัวเพิ่นถาม
อืมบอก
แล้วว่างนึงก็เลขเล่ามันก็ออกรถข่อยทั้งบนทั้งล่างเนาะ
โอ้รถที่ว่าได้
ผู้เพิ่นโชค
ได้มาใหม่
เออมันก็ผู้เพิ่นโศกก็โศกอยู่เด้มันออกสี่สี่ห้ากับสี่สี่แม่นบ่
ครับผม
เลขรถเฮามันสี่หนึ่งห้าสี่เด้
โอ้
ไปนั่นสองเที่ยวก็ออกสองเที่ยวเลยฮะ
โอ
เลขรถข่อย้ มื้อนี้ก็ไปอีกมื้อนี้
อ่า
เออ เขียนลงไปแล้วนะ
ตัวเล็กตัวเล็กก็ปู
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
เออ ข่อยตีได้เขียนศอกมันเป็นสามปูนเป็นแปด แล้วก็น้ำเป็นหนึ่ง
เอาน้ำมาล้างเตะ
เออบาดนี้สองตัวบัด
ครับผม
สองสองตัวนี่บอกรู้อะไรก็บ่นั่นเลยไม่อยากบอกมันเลย
ฮะ มันเป็นอะไร
ก็เลขรถคันเก่าอันเก้าเจ็ด
โอ้เลขคดีหมานตลอด
เออหมานตลอด
อ่ะสองตัวเก้าเจ็ด
อันอันนี้อันนี้แม่นแม่นพระ พระลูกศิษย์นี่แหละแกฝันว่าแกได้ขับขึ้นไปนั่ง
อ่ะ
ก็เลยเอาฝากฝากไปนำเก้าเจ็ด
โอ้ลูกศิษย์
แต่ว่าคันนั้นเรียกข่อยตีของข่อยพี่มัน หาศูนย์
ฮะ
ของข่อยพี่มันหาศูนย์
เอาเลขเลขกันหาศูนย์มาจะใส่ปู
อันนี้เหรียญหามันตกมันถิ่มอยู่ขี้ดินไหม ในฝันดิ
อืม ในฝัน
เออ แต่ไม่ว่าจะตีศูนย์หกแล้วบัดนี้บ้าเหรียญหามันต้องหา ก็เลยตีไว้แต่ว่าไปวงกลุ่มสามแปดหนึ่งนะ
อ่า โอ้
เอาเด่นในเพิ่นน้ำแน่เด่นในเพิ่นน้ำมาเด่นแปดนะ
เด่นแปด
เออ
อืม
เด่นในเพิ่นตัวเดียวนั้นแปด ปูนเนี่ย
อ่า
แล้วก็พระนี่ก็เป็นแปดอยู่แล้ว
โอ้ติดศอกดิ
อ่า มันมันชัดเด้แต่ตองวดคือกันละกับเป็น
อ่าสามเก้าสอง
สามเก้าศูนย์เออคือกัน
อืม ให้ตัดเลน
ก็ลองมึง
ให้ตัดเลนเอาบ่ปู
ฮะ
ให้ตัดให้ตัดเอาบ่หรือว่าเอาตรงๆเลย
บ่ต้องตัดเลยเอาตรงๆเพิ่นที่ตัดเอาดอกแปดหนึ่งอ่ะ
โอ้ อ่าแปดหนึ่งสามหนึ่งเนาะ
ไม่ต้องตัด สามแปดหนึ่ง
อ่าสามแปดหนึ่งก็ตัดเอาสามแปดหนึ่งสามสามหนึ่ง
บ่ตัดเอาที่แปดหนึ่งท่านที่ตัดอ่ะ
โอ้ยว่าหรือว่าสั่นปัว
แปดหนึ่ง
อ่า
แปดสามไปหนึ่ง
อืมเอา
หนึ่งสามไม่ค่อยมากกว่าแต่ว่ามันก็เรียกสงกรานต์ว่า
เออมันกับบ่แน่บ่ได้เลยปู
เออขันเอาตัดมันสิบ่หลายหางบ่
เอาให้เพิ่นตัดเอาเนาะปูเนาะ
เออแต่ว่าแปดหนึ่งตัดนี่เด้อ
นะ
แปดหนึ่ง
อืม เอาติดแปด
ขั้นขั้นเออข่อยมันข่อยมันใจแปดหนึ่งขั้นที่ตัวกันกับเก้าแปดหนึ่งถ้าสามบ่มา
อืม
เก้าแปดหนึ่งนั่นแหละตัวกัน
อืม
ถ้ามันบ่สามแปดหนึ่งแค่วงกลุ่มแปดหนึ่งแหละ
อืม อืม
เออ อาเจียมันโชคสงกรานต์เด้
เอาสงกรานต์ที่ปู
เออ
ปูไปทางไหนล่ะไป ไปไสบ่ได้นิมนต์สงกรานต์
โอ้ยไปบ่ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่น นิมนต์ไปรับผ้าป่าวัดอาจารย์หาเจ็ดแปดวันที่สิบสองนี่ข่อยยังบ่ได้ไปไหม
อืม โอ้เพราะนั่นนิมนต์คิดฮอดคิดถึงคือเก่ามันบ่ปู
โอ้ยโยมเขาเจ้า ผมมายามลูกยามหลานบ่
โอ้
แนวเพิ่นเฮ็ดผ้าป่ามาเพิ่นสิสร้างเฮียงให้เราหมองหมองเก็บกระดูกเรานะ
โอ้ครับผม
เออเขาเจ้าเฮ็ดมากูปีเด้
โอ้ครับ
เฮ็ดปีนี้พิเศษจักน้อยอยู่ดอก
อืม
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหมองเฮ็ดไว้หมองเผาศพเราน่ะ
อ๋อครับผม
เออ
โอ้
เอาเอาเอาแบบนี้เอาเอาแบบนี้
ว่างไหนปู
อันสองตัวนั้นเอา สี่ศูนย์ห้าศูนย์เลขข่อย
อ่ะ
เออ แต่ว่าข้างบนนี้สามแปดหนึ่งกับเก้าแปดหนึ่งนี่
อืม
ตัดแปดหนึ่งวงกลมรถ
อ่ะ
นั่นล่ะ
อ่ามีสี่ศูนย์มีมีสี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็
เก้าหนึ่ง เออ
เลขอ่าเพิ่นฝันเกี่ยวรถเก้าเจ็ดกันไว้บ่ปู
เออเออกันไว้พระองค์ไม่ระบุว่าฝัน
หาเพิ่นฝันแม่นเด้
เออ
อืม
เราก็ฝันแม่นอยู่เลยฝันเห็นรถข่อยมึงออกเป๊ะเลยเลขเล่าสี่สี่ห้ากับสี่สี่อ่ะ
อืม
พระร้อยเอ็ดเด้มาจากถ้ำลำไยผมเด้พระองค์นี่
โอ้
เราก็ไปใช้แล้วก็ไปน้ำเด้
โอ้
เราอุปสรรคข่อยเด้
เด้
มันซื้อดอกเล่าอ่ะ
อ่าอ่ะครับผม
อืม
แต่ว่าของ
เอา
นะ
โอเคไปเก้านาทีแล้ว
อ๋อครับผม
เออเอา
กับประมาณนี้เนาะปูเนาะ
เจริญพรเรื่อยๆโชคหมาน
เอาครับผม
อืม
เอาขอบคุณ แนวทาง ปูริมโขงครับผมเนาะเอาพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาครับผมเนาะ อ่า แต่ว่าสามตัวเน้นๆก็คือสามแปดหนึ่งครับเนาะเฮงเฮงปังปังๆครับผม อ่าพี่น้อง อ่า อ่า สามแปดหนึ่งตัวเน้นได้เพื่อนเออสามแปดหนึ่งครับ ตัดเอาแปดหนึ่งหรือจะได้สามหนึ่งก็ตัดทับเนาะห้าศูนย์สี่ศูนย์อาจเป็นสองตัวครับผม อ่า เนาะท่านเด่นเด่นแปดวิ่งแปดก็ได้พี่น้องสำหรับปูธุดงค์ริมโขงงวดนี้ครับขอให้สกๆมันๆครับผม